สิ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ เปิดบ้านหรูของเมฆวินัยไกรบุตร น่าอยู่มาก เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับอดีตพระเอกคนดังอย่างเมฆวินัยไกรบุตร ตอนนี้เจ้าตัวทำงานในวงการบันเทิงไม่ได้แล้ว เงินเก็บที่มีก็นำไปรักษาตัวจนหมด และในวันนี้ทางทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านของเขากันค่ะสำหรับประวัติความเป็นมาของเมฆวินัยไกรบุตร ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น หัสนัยไกรบุตร แต่ยังใช้ชื่อในวงการบันเทิงเป็นวินัยไกรบุตร มีชื่อเล่นว่าเมธ นักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์นางนาค เมื่อปีพ.ศ. 2542 จนได้รับฉายาว่าพระเอกร้อยล้าน เป็นนักแสดงที่พูดด้วยสำเนียงปักใต้เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบถ่ายโฆษณา และเคยเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงของแกรมมี่ RS ประมาณช่วงปี 2535 ถึง 2537 จากนั้นจึงได้แสดงละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ราว 4-5 เรื่อง เช่น หอบรักมาห่มป่า แต่ชื่อเสียงมีในระดับหนึ่ง ในปีพ.ศ. 2542 เมื่อได้แสดงภาพยนตร์เรื่องนางนาค ด้วยการรับบทเป็นมาก สามีของนางนาค จากการกำกับของนนทรีนิมิบุตร ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้อย่างมาก ส่งผลให้วินัยไกรบุตรมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางขึ้นมาด้วยและในปีพ.ศ. 2543 ก็ได้รับบทไออินจากเรื่องบางระจัน ภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จทำรายได้อีก หลังจากนั้นวินัยไกรบุตรได้แสดงภาพยนตร์ตามมาอีก 3-4 เรื่อง แต่ก็ไม่มีเรื่องไหนประสบความสำเร็จเท่า2เรื่องข้างต้น ผลงานการแสดงจึงไม่ค่อยมีบทบาท